อันนี้มันคือมันอะไรเอ่ย Metro Garden ไม่เคยเห็นมันคือมันอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สาจะพามาชมดอกไม้เนาะแล้วก็อุปกรณ์การตกแต่งสวนค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นBunnings นะคะที่ Australia นะคะ จะมีหลากหลายสินค้าเลยล่ะค่ะ มีทั้งตกแต่งบ้าน มีทั้งตกแต่งสวนค่ะ เครื่องไฟฟ้า มีแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ สาก็จะมาดูอุปกรณ์ตกแต่งสวนค่ะ ก็อยากจะได้เป็นค้างเนาะที่ทำให้ผักเลื้อยขึ้นไปนะคะ อย่างเช่นพวกถั่วฝักยาวหรือว่าพวกผักบวบอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีหลากหลายชนิดเลยค่ะ ให้เลือกเลยค่ะ พอมาเห็นเนี่ยนะคะ สามองแล้วแบบว่าอยากจะได้ทุกอย่างเลยแหละค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าเราชอบมากเลยค่ะ เกี่ยวกับสวนนะคะ และวันนี้ก็ดูดินถุงด้วยค่ะ ก็จะเอาไปปลูกเนาะ มันก็จะมีหลากหลายราคานะคะ ตั้งแต่ราคาถูกถึงแพงเลยแหละค่ะ ส่วนสาก็ซื้อราคาถูกค่ะ เพราะเราไม่อยากจะลงทุนเยอะเนาะ ก็เลือกเอา ตัวไหนที่แบบว่าพอเราใช้ได้นั่นแหละค่ะ จะมาหาซื้อกระถางแต่ตรงนี้มันจะเป็น กระถางดินเผาค่ะ มันไม่ใช่กระถางพลาสติกเนาะ นะคะ สาจะเอากระถางที่เป็นแบบพลาสติกค่ะ มีเยอะแยะเลยแต่ว่าต้องเดินไปหาเนาะมันอยู่มุมไหน แถวนี้จะเป็นกระถางที่เป็นแบบดินเผาหมดเลยค่ะ แถวนี้มีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้แอปเปิล ออกลูกแล้วดู น่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะ ว้าว ตรงนี้จะเป็นมุมผลไม้ค่ะ น่าจะใช่ แถวนี้จะเป็นผลไม้ อันนี้จะเป็น แอปริคอตค่ะนี่แอปริคอต อันนี้พีช อ๋อพลัมค่ะ ไม่ใช่พีช อันนี้จะเป็นมะนาวเขียว ว้าว น่าซื้อจัง อันนี้จะเป็นส้ม ไหนเอ่ย ราคาเท่าไหร่ อ๋อ 22 ดอลลาร์ มะนาวเขียวเท่าไหร่เอ่ย มะนาวเขียวก็ 22 ดอลลาร์ น่าซื้อทั้งนั้น เดินมาตรงนี้นะคะ ก็สะดุดที่ตรงมะละกอค่ะ มีขายด้วย ต้นก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนราคานะคะ สาก็ลืมเช็คดูค่ะว่าเท่าไหร่ แต่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เห็นต้นมะละกอขายที่นี่ค่ะ ปกตินะคะ เดินใน Bunnings ก็ไม่ค่อยเห็นต้นมะละกอขายค่ะ แล้วก็มีต้นบลูเบอร์รี่ขายด้วยนะคะ ราคานะคะก็ 20 ดอลลาร์เนาะ ไม่แพงนะคะ แล้วก็สาดูนะคะ มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ บางต้นนะคะ ออกผลให้ทานแล้วล่ะค่ะ มุมนี้จะเป็นสตรอเบอรี่อันนี้ passion fruit ค่ะ นี่ passion fruit เท่าไหร่เอ่ย อยู่ตรงไหนไม่เห็นราคา passion fruit ตรงไหนเอ่ย อันนี้มันคือมันอะไรเอ่ย มัชโชการ์เด้น ไม่เคยเห็นมันคือมันอะไรเอ่ย น่าซื้อไปปลูกแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นมันอะไร อันนี้จะเป็นตะไคร้แล้วก็โหระพา อันนี้ ผักแพรวเนาะ มีเยอะแยะเลยค่ะ แต่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรผักมันเยอะเนาะ บางผักเราก็ไม่รู้ ดอกไม้นะคะ ก็มีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เรียกได้ว่าเข้าไปในร้านนี้นะคะ แทบจะไม่อยากออกมาเลยค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่เราชอบเนาะ ต้นไม้ดอกไม้เนี่ยแบบว่าโอ้โหถูกใจทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นดอกแจ็คเกเรนด้าเนาะหรือว่าต้นสีตรังค่ะ ที่ สาเคยทำวิดีโอหน้าร้อนเนาะที่เขาออกดอกสีม่วงสวยๆนั่นแหละค่ะ เดินดูดอกไม้เนี่ยนะคะ แบบว่าโอ้โหสีสันสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้นะคะสาก็เดินชมเพลินเลยล่ะค่ะ แทบได้ว่าอยากจะซื้อเหมาไปทุกดอกทุกสีเลยล่ะค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าชมแล้วแบบว่ามันสวยงามแล้วก็สดชื่นเนาะสำหรับคนชอบดอกไม้ต้นไม้เนาะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ